มาแค่นั้นเพิ่นก็บ่ค่อยว่านะเพิ่นก็เลยเพิ่นย้ำมาหลายเที่ยเด้คิดว่าออกล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
เพิ่นขึ้นขึ้นลงลง
โอ้เพิ่นเพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสพ่อเซียน
อืม
กับเพิ่นบองไปเพิ่นว่าเพิ่นล่ะ
อ
เออเพิ่นเพิ่นจังไดค่อยไปเอาบ่ให้ฟังแหน่
ื มอ่าครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมไม่ใช่อะไร
เพิ่นว่าเพิ่นมีผู้แทนแล้ว
มีตัวแทนแล้ว
มีตัวแทนแล้ว
โอ้คันอันขั้นอันนั้นเพิ่นก็ว่าตัวตายตัวแทน
ตัวตายตัวแทน เพราะว่า
โอ้
หลานชายมันตายอยู่นี่นี่สี่มื้อเขาจังเห็นศพ
อืม โอ้
จนคืนอืด
เออ
จนมีกินจนแมงวันเจาะ
เออเพิ่นก็ได้ได้ผู้นี้แหละเป็นผู้แทน
เพิ่นให้มารักษาแทนเพิ่น
อื
เพิ่นสิลงมาอยู่เพิ่นบ่ว่าบ่บ่บ่ไปไปว่ากลับ
ม เออ
ขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่หุ่นแล้วก็ลงมา
เออ
ครับผมเนาะ
แปดวันลงมาครั้งหนึ่ง
แปดวันหรือว่าพระหนึ่งลงทีหนึ่ง
อ่าพระนะว่าศีล
อื
อืม
ศีลละเทีย
เออ
ม
กินละเทียอืม
ก็คือจังหวัดวันหนึ่งเพิ่นให้
เออ
แปดหกห้าเพิ่นย้ำว่าเลขห้า
เออ
เพิ่นย้ำที่สุดคือเลขห้า
เออเออ
งวดนี้เพิ่นย้ำที่สุดคือเลขศูนย์
อืม
หืม
เพิ่นย้ำที่สุดคือเลข
ย้ำสิการมีการเปลี่ยนแปลงนี่บ่
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้การันตี
เออ
เพิ่นว่าระวังแต่เลขศูนย์
เออ
เพิ่นย้ำมาเทียได้เพิ่นมาสามเทียนี่
เออ
เพิ่นก็ย้ำแต่เลขศูนย์
อื
อืม
มแต่ระวัง
เออ
คักๆที่ศูนย์
เออ
อ
อืมื
มเอา
เพิ่นให้มาแค่นั้น
เออ
ครับผมฝากตอน เอฟ ซี ครับ
เอา
อืมอ่า
เป็นจังไดเสียงชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่ามันเหลี่ยมตาได้ยี่ตาของคุณเนี่ย
มาแล้วไม่ต้องมาฟังเลยไม่ต้องตั้งฟังทั้งพี่
หืม
<laughs>
อืมเอาบ่เป็นหยังพ่อเซียน
เพิ่นมามาแค่นั้นล่ะเพิ่นมาให้เพิ่นเนี่ยนั่น
เออ อืม
แต่เมื่อวานนี่คนมาหายี่สิบคนมาเอาเลข
โอ้ ยเหมาเลขนำพ่อเซียนเนี่ย
เออ
ปาดโท
หูข้าวเราพากันเหมารถมาเลย
ก็เลยถามเขาว่าเบิ่งคลิปน้ำผู้ใด
อ่า
อืม
ก็เลยว่าเรื่องคลิปน้ำพอไหว
อ่า
พ่อสวัยพารวย
อ่า
เอา
เขาเจ้าก็ถืออยู่ถือผู้ละสองพันสามพัน
เออ
เออ
อืม
ให้ให้ดีใจได้ไหมล่ะที่เราพ่อเนาะ
เออ
อ่า
บาดนี้เขาก็ซุ่มซุ่มอยู่สุพรรณหมู่บ้านนี่ซุ่มอยู่สุพรรณมา
เออ
อ่ะ
ซุ่มมาจากสุพรรณเขามา
โอ้
ป้า
จากสุพรรณก็มาอีก
เออเขาเขาถือคู่ทองเนี่ย
โอ
เขาเล่นคู่ทางเขาถือคนละแสนหมด
้ ปาด้โธ่
โอ
หกศูนย์สามเนี่ย
เออเอา เอฟ ซี ตามถึงบ้านเลยครับ เอฟซีบ้านนี่อืม
งวดนี้เขากับสิเล่นคู่ทาง
โอ
อื้
จังไดเขาว่าครูทางพ่อเซียน
ม
คือหกกับสามเนี่ย
เออ
มีศูนย์กับทางเขาเอิ่นคู่ทาง
อ๋อ
อืม
ถือสองตัวเขาก็ได้เงิน
อืม
อืม
ผู้ทาง
เออสาเหตุมันว่าเถอะ
เออเขาเล่นเขาเล่นเขานำมาหลายงวดแล้ว
อืม เออ
เขานำมาตั้งแต่งวด
เออ เออ
สามเจ็ดเจ็ด
โอ้ตั้งแต่สามตัวเจ็ดเจ็ดแตกมาผุดมากหมดนะ
เออมานี่ก็สามก็สี่แปดเก้าเออสี่เก้าแปด
อืม อืม เออ
อันนั้นเขาก็ถือเขาถือต้น
โอ้
เขาเขามาประจับ
ครับอืม
เขามารถเขาเอารถเขามาเลยเขารถเก๋งมาเลย
เออ
รถเก๋งเขามาถามเขาก็พ่อเฮ็ดได้หรือไรพ่อ
อยากเห็นพ่อเซียนพร้อมว่าจะไปที่ที่มาเนี่ย
เขาก็เพื่อว่าอยากเห็นมามาเห็นพ่อบอก
เออ
อืม
เป็นผู้จังไหนวะที
เอองวดนี้
มาแม่นแท้วะที
งวดนี้เขาก็มามาแล้วเขาบอกว่าเรียกพ่อแล้วเขาก็เรียกวิ่งพร้อมเขาก็เรียกเรียกวิ่งพร้อมทั้ง
เออ โอ้อืม
อ่า
งวดวันหนึ่งกันวิ่งสาม
เออ
วิ่งสามล่าง
โอ้
วิ่งหกบน
โอ้
เขาก็ถือ
อืม
เขาถือคนละแสนมาหลายๆ
โอ
อ่าโอ้ก็ถือว่า
้ เอา อืม
มานี้
ดังอยู่
เออ
งวดนี้เขามาแล้ว
เออ
อ่า
เลขล่างให้ยืนเก้า
อ่า
อืมอืม
บอแม่นว่าเลขล่างเจ็ดเก้า
อืมเลขล่างเจ็ดเก้า
เลขบน คือหกสาม
ฟังดีๆเด้อครับเอฟ
ศูนย์หกสาม
ซี ครับผมอืม
เลขหกตัวสามสามสามศูนย์หกสาม
อ้าวนั่นครับ เอฟ ซี ครับมันเปิดเผยแล้วครับ
อืม
เอฟ ซี บ้านนี้เออ
มา ชุดเต็มพี่น้อง
เออชุดเต็มเลยครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม
สูตรเต็ม
อืม
อืม
หกตัวบน
อ่า
อืม
วางหันยังแยกอยู่ดิบาทนี้รวมตัวบนเลยครับบัดนี้
อ่า บาทเพิ่นให้มาแล้วมาปุ๊บนี่
อืม
เพิ่นให้ย้ำว่าหลักร้อย
เออ
อ่า
หลักศูนย์เนี่ยศูนย์ระวังละเลขศูนย์ระวังตัวเดียวคือเลขศูนย์
เออ
โอ้
มันที่กลับไปอยู่ข้างหลังที่ยังไง
มันสิเปลี่ยนเป็นตัวอื่น
โอ้
อาจจะเป็นหกก็ได้
เออเป็นหกหกสามคันบ่
เออหรือมันจะเป็นสามก็ได้มันมาแน่
เอ้าพอเซียนบัดนี้คิดได้เลย
ฮะ
เออ
เป็นไง
มันหกตัวนี่
เออ
มันคันมันเปลี่ยนปุ๊บนี่
เออ
มันที่บ่เป็นสามสามตัวนี่มันที่บ่สามสามเก้าบ่เปลี่ยนเป็นเก้าบ่เป็นเก้าหกสามบ่อันนี้อันความคิดของแอดมินนะครับเด้อ
กาบลู อันนี้บ่รู้เพราะ
<laughs>
เออ
ว่าเพิ่นบอกกันระวังแต่เลขสามเลขศูนย์
อ่าโอ้แล้วว่าแค่แค่นั้น
โอ้
เพิ่นเห็นระวังแต่แค่นั้น
เออ
งวดวันหนึ่งเพิ่นเลยให้ระวังแต่เลขห้า
โอ
อ่า
้อืม
ห้ามันก็มีห้า
อืม
มันมีหยังเลขคู่เลขเลขคี่ของมัน
อืม เออเออ
มันมีหกแปดหกห้าแปดหกเจ็ด
เออ
แปดหกเก้า
เออ
อืม
อืมเอาว่า
งวดนี้มันมันมีอยู่ธรรมะศูนย์ก็มีหกหกสาม
อืม
ศูนย์สามหก
อื
อื
ม
เออ
ม
แปดสามหกออกไปแล้ว
เออ
บ่ออกอีก
เออ
มา
เออเลขมีอยู่สองหาง
เก้าสามหกเก้าหกสามนี่มีมี
เก้าหกสามนี่ มันสิคือสิเป็นเลขคี่คันเป็นเลขคี่ก็คือเก้าหกสาม
โอ้อืมขั้นเป็นสามตัว
เออเป็นสามตัวแต่เพิ่นเห็นว่าระวังแต่เลขศูนย์
อืม โอ
อ่าระวัง้ก็
ระวังอย่างเดียวคือเลขศูนย์
เอฟ ซี ระวังนะครับว่าหลักร้อยเลขศูนย์ให้ระวังไว้
อืม
เพิ่นย้ำมาแค่นั้น
ครับพี่ครับผม อืม
อืม
เพราะว่า
คำเตือนจากพ่อเสี่ยนครับพี่ครับผมอืม
อืม
อ่าให้ระวังเลขศูนย์
ก็เลย ก็เลยว่านั่นเพิ่นมาตั้งแต่มือแรกตั้งแต่มือวันที่หนึ่ง
เออ
โอ้
อืม
วันที่หนึ่งที่สองที่สาม
เออ
วันที่สี่นี่เพิ่นพาไปเบิ่งบ้านเก่า
โอ
โอ้้
มีแต่หลังเก่า
อืม
อืม
ๆก็เลยว่า เพิ่นให้แล้วมึงจะตีได้ไป กูให้นั่นกูเขียนให้อัน
อืม
เพิ่นให้ สามสามสามศูนย์ หกสาม
โอ
อื้
อืม
ม
เลขล่างคือเจ็ดเก้าตัวเดียว
ปาดโอ้ย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องเอ้ย
เอ้า อืมย้ำแล้วย้ำอีกบาทนี่
อ่า
ตัวนี้ละ อืมเห็นว่าสามมือติดกันเนาะสาม
เพราะว่า
อ่า
คืนติดกันเนี่ย
แต่เรียนมาแล้วเลขหกสามนี่
อืม
ถ้าถือ ใต้ฟ้า
อ่า
พันหนึ่งจะได้เจ็ดหมื่น
โอ้คือบ่เสียนจัดนักเร็ว
อ่า เออ
เออ
เอาก่อนแล้วเป็นบ่
เออเออ
ซื้อก่อนคือยังวันหนึ่งอะล่ะซื้อก็ซื้อสามหกไว้กันนะวะ
เออ
อ่า
สามศูนย์หกเลขศูนย์หกเนี่ยคันว่าออกหกศูนย์หกมันออกไปบ่ได้
เออ
อ่า
เออ
กับหนึ่งศูนย์หก
เออ
โอ้
อืม
ก็เลยซื้อสามศูนย์หก
อืม
เอ้
อืม
ศูนย์หกสามไว้ซื้อสิบใบ
อืม อืม
วันหนึ่งเงินถือมาสิบใบก็ได้สองหมื่น
ครับ
สองหมื่นถ้วน
เออ ครับ
อ่า
อืม
หักกันนั่นหักนี่แล้วก็อยู่ประมาณ หมื่นเก้าหมื่นเก้าห้าร้อย
อ๋อเออ
อ่า
อ่า
อะไรกับไรอยู่
ครับกำไรยังกำไรอยู่ลงทุนแค่ห้าพันกว่าบาท
อืม
นะครับเนาะอืมได้ตั้ง
อืม
สองหมื่น
ก็ละ
อ่า
ใต้ผ้าสามพันคือเรียนห้าสิบบาท
ครับโอ
อ่า
้
เหรียญไว้หมด
พูดอ่ะ เออกันไว้เบิดเลย
เออ
เออกันไว้บ่ว่าตัวไหน
เออ
อื
นั่นนะครับ
ม
เอฟ ซี ครับที่ไปที่มา
อืม
อ่าที่พอเซียนเพิ่นได้เลยครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เอฟ ซี เคยถามว่าให้มาสามศูนย์หกถือมองไดท่านว่า
อ่า
ถือมองไดท่านครับ เอฟ ซี ครับคิดเอาเนาะเออเออคันบ่ถือก็บ่ถือแต่สองหัวฮอดแล้วเนาะ
เออ เออ <laughs> มีแค่นั้นเนาะ
เออมีแค่นั้นเท่านั้นแหล้ว
เพิ่นให้มาแค่นั้นเพิ่นก็บ่ค่อยว่านะ เพิ่นก็เลยเพิ่นย้ำมาหลายเที่ยได้เลขสามศูนย์หกเพิ่นว่าระวังเด้อมัน
อืม
อ่า
สิซับ เท่านั้นล่ะ
อ่า
ก็เลยมาซับเอา
อ๋ออืม
อืม แห่งว่าตัวนี้พ่อเซียนเนี่ย คนมาป่านนี้มันฟันธงเลยบอกพ่อเซียน
นะ
คิดว่าออกล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
อ้าว
้
ว่าแต่ฟันธงล่ะมันเป็น
อ่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าออกหกสาม
อ่า
เออ
สองตัวเจ็ดหมื่น
อ่า
ได้ได้ได้กำไรแล้ว
อืม
กำไรสามหมื่นสี่หมื่นกว่าบาท
โอ้
อื
อืม
ม
แล้วก็ลอตเตอรี่บ่ท่านรู้บ่บ่ซื้อก็เลยกันลอตเตอรี่บ่ซื้อ
โอ้งวดนี้
อ่า
เออบ่ซื้อ
เพราะว่าเพิ่นเน้นบน
อ๋อ เอาเพิ่นเน้นบน
เพิ่นเน้นบน
โอ
เออเอ้า
้
เจ็ดเก้านี่ซื้อบ่ไว้
เจ็ดเก้าก็บ่ซื้อ
นี่
พ่อเล่นพ่อเล่นแต่ บนอย่างเดียวไม่เล่นล่าง
โอ้อืมเน้นบนอย่างเดียวไม่เน้นล่างครับพี่ครับผม
โอ้ อ่า
เพิ่นให้เจ็ดเก้าเลย
เออ
นี่ตัวหนึ่งมันสิออกงวดนี้
เออ
เพิ่นให้มาแค่นี้นี่แหละเจ็ดเก้าเลขล่างเด้อ
อ่า
เออ
เพิ่นให้มาแค่นั้น
ครับอืม
อืม อืม
เลข
อืม
โอ
เลขคือสิออกตัวเก่าๆแท้มาคิดมานั่นอยู่นี่
้ อ่า
โอ้
มันเป็นเป็นจังไดเตี้ย
เออ
โอ้มันมีสิทธิ์เป็นไปได้เบิดดิ
โอ้มันสิสามงวดซ้อนได้บ่สามหกหกสามนี่พอ
อืม เออ
นะ
ฮะ
ว้ายกันออกตัวนี้ก็
ก็บ่แน่แล้ว
มันบ่ธรรมดานี่เนาะ
บ่ธรรมดาเด้อืม
อืม
ตอนก่อนออกหกสองมันยังออกหกห้า
อ
เออแม่นอืมื
ม
ออกหกห้ายังมาออกหกสองย้ำอีกเห็นว่าจัน
เออ ยับหนีแดดเด้อครับ <laughs> คนยับหยัง
บ่แม่น
เออ
บ่แม่นหยังแน่เ
เออคนหยังยับ
อ่า
พิ่นเพิ่นมาย้ำปานนั้น
หนีแดด เออ
แต่ซื้อไว้แล้วพันหนึ่งแล้ว
อื
โอ
หกสามตัวเดียว
้
ม
และสามหกก็บ่เล่นพร้อม
เออ
อืม
งวดนี้ขึ้นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
อืม
คือหกสาม
อืม อืม
ถ้าอยากได้เลขสองตัว
อืม
ครับ
มีศูนย์สามกับหกสาม
โอ้โอ้ตัดเด่นอยู่หันละ
โอ้ ให้
ตาเหรียญยุหัน
อืม
โอ
ครับผมอื้ม
อ่า อ่าเอาแคปหน้าจอเอาเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
ชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
อ่า
มีแค่นี้พี่น้องมีแค่นี้
มี
เลขบ่หลาย
มี
อ่า
อ่า
เลขว่าไร
งวดนี้เห็นว่ามีหกตัวให้พร้อมเลย
อ่า อ่า
อืมคักบ่คักแขนบ่แขนครับพี่ครับผม
มีหอดสอง
หาได้
อืม
ตัวล่าง
แล้วมีหอดสองตัวล่างให้อีกบาทนี่
เออ หาได้ให้หา
เออเออหาฟ้าวโลดไปได้ไหมท่านได้ยินนะ
อืมอ่า
ถ้าบ่สันบ่ทันเลยครับพี่ครับผม
อื
ไม่ใช่ปีว่าเลขตัวเก่ามันหมวยบางหันเห็นบ่มันออกออกหกสามออกสามหกเก่าบ่ครับพี่ครับผม
ม อ่า อ่า กาวาเตีย
เออเก่าบ่อืม
โอ้ ดังแท้ละงานนี่พี่น้องดังทั่วประเทศเลยสำหรับครับ
เออ เออ ทั่วโลก
ครับมันออกตัวนี้เนาะ
เออทั่วโลกเลยแล้วอืม
เด็กตัว
มือเดี๋ยว มือนี้วันที่
อ่าอ่าพี่น้องเนาะฝากตอน
ที่สิบ
เอฟ ซี ครับ
อืม
ที่เก้า มือ
เออ
อืม
นี้ที่เก้า ที่เก้านี่วันที่สิบเอ็ด
เออไปใช้พอวันที่สิบเอ็ดนี่
วันที่สิบเอ็ดนี่ทั้ง ทั้งไอ้
โอ้
เชียงคานเขาสิมา
คนที่มา
โอ
โอ้
เขาจะสิมาหา
้
เอฟ ซี
ประมาณทั้งหกคน
พี่น้องสิมาหาทั่วโลกครับพี่ครับผม
อ่า
เพิ่นสิมาหา
อืม
หกคนเพิ่นว่า
โอ
โอ้คนที่มาหกคน้
เออ
เอาครับ เอฟ ซี ครับผมเดินทางมาหาพ่อเซียนได้นะครับเด้อ
เสียวรถปิกอัพมาเลย
เอฟ ซี ครับผม
อ่า
อ่าพ่อเซียนนี่ต้อนรับเสมอครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า
แต่ว่ามากก็ซื้อเขามากินน้ำแน่ <laughs> เพราะว่าพ่อเซียนอยู่ผู้เดียว
เออโอ
เออเพิ่น้
เอาเนาะเออ
เออแนวอยู่ในกินมานำ
เออฝากตอนเลยตี
ครับผมมาฝากมาต้อนน้ำเท่านั้นละบ่มีหยังดอกครับ
อ่าอ่า อ่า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 ได้โชคแม่กันอย่าลืม
อ่า อ่าอย่าลืมครับผมอ่า
ครับสมุดปากกา
แมนครับผมอ่า
เออค่าน้ำลูกน้ำไล่พี่น้อง
อ่า แมนครับ
เพราะโอ้บ่ธรรมดานี่เนาะ
ผมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ
อืม ก็จะได้จะได้อันนี้พี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่า